สวัสดีค่ะ พบกับครูหน่อยร้อยเรื่องอนุบาลอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ในหัวข้อ ใช้งบประมาณลงทุนเท่าไหร่ในการสร้างปั๊มน้ำมันของตัวเอง ปั๊มน้ำมันบุคคลธรรมดาที่เราสามารถตั้งชื่อหรือว่าใช้ชื่อของเราได้นั่นเอง ก็จะไม่ได้ขึ้นกับแบรนด์ไหนนะคะ ไม่ได้ขึ้นกับปตท. พีที ที่เขาดังๆกัน แต่ว่าคลิปหน้าครูหน่อยก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับ การลงทุนที่เราซื้อแฟรนไชส์นะคะ แต่ว่าคลิปนี้ขอนำเสนอเกี่ยวกับ คนธรรมดาก็คือเป็นชื่อของเราเองก่อนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนว่าครูหน่อยได้นำสาระดีๆเกี่ยวกับการบริหารปั๊มน้ำมันมาฝากนะคะ ก็สำหรับ การลงทุนปั๊มน้ำมันก็จะมีตามขั้นตอน แต่ว่าอันนี้เป็นที่ครูหน่อยประสบมาหรือว่าแชร์ประสบการณ์ให้ ทุกคนได้รู้กันนะคะ มันเป็นสมัยก่อนมาแล้ว แต่ว่าสมัยนี้อาจจะอัปเดตขึ้นมาบ้าง แต่ก็จะไม่ได้มากจากนี้เท่าไหร่นะคะ ที่ครูหน่อยขอก็คือนานแล้วที่ว่าอยากสร้างปั๊ม ก็คือมีขั้นตอนที่หนึ่ง เรา เริ่มสำรวจว่าที่ดินของเราจะสามารถสร้างปั๊มน้ำมันได้ไหม จะผิดกฎหมายไหม จะอยู่ยังไง หรือว่าเราสามารถที่จะ ก็คือมันจะมีกฎระเบียบเกี่ยวกับการสร้างปั๊มน้ำมันก็คือใกล้สถานที่ชุมชนไหม เป็นอันตรายเท่าไหร่ หรือว่าใกล้แยกใกล้ทางร่วมที่เราจะสามารถขออนุญาตได้ใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะอยู่ในหลักเกณฑ์ที่เจ้าหน้าที่เพิ่งจะอนุมัติทีหลัง แต่ว่าขั้นตอนแรกก็คือไปที่ เชื่อมทางก่อน ไปขออนุญาตเชื่อมทางก็คือหมายถึงเชื่อมทางระหว่างที่ของเรา ให้เชื่อมกับถนนหลวงถนนที่เราใช้สัญจรนั่นค่ะ ก็คือของครูหน่อยก็จะอยู่ในชนบท บ้านนอกนั่นเอง ก็ไม่ห่างจากตัวอำเภอกุดจับมากเท่าไหร่นะคะ ก็จะไปขอที่ทางหลวงกรมทางหลวงชนบท ก็จะยื่นเอกสารตามที่ เจ้าหน้าที่แนะนำนะคะ ยื่นบัตรประชาชน ทำเนาทะเบียนบ้าน แล้วก็ ใบโฉนดที่ดิน แต่ถ้าไม่เป็นของเราก็ต้องมีผู้เซ็นยินยอมให้เรานั่นเองนะคะ เมื่อไปขออนุญาตแล้วขึ้นก็จะมีเจ้าหน้าที่ออกมาตรวจ ว่าเราสามารถเชื่อมทางได้ไหม จะผ่านในการที่จะสร้างปั๊มไหม ก็จะมีค่าใช้จ่ายไปอีกรอบแรกนะคะ แต่ขึ้นอยู่ที่ว่า ค่าธรรมเนียมจะเท่าไหร่ เมื่อเจ้าหน้าที่อนุญาตแล้ว ว่าเราผ่าน ก็จะมีใบอนุญาตให้เรา เราก็จะสามารถที่จะวางแผนขั้นต่อไปว่า เราจะ ทำยังไงก็คือต่อมาเมื่อผ่านแล้วค่อยสร้างนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นปั๊ม ที่มัน ใช้ทำงานแล้วก็มีอันตรายต่อมนุษยชาตินั่นเอง เราต้องให้ผ่านก่อนเพื่อจะไม่มีปัญหาในการขออนุญาตต่อไปนะคะ เมื่อผ่านการเชื่อมทางเสร็จก็ต้องไปการไฟฟ้าเพื่อขออนุญาตขยายเขตไฟฟ้าสำหรับคนที่อยู่ห่างชุมชนออกไปนิดนึงนะคะสำหรับครูหน่อยก็จะมีค่าธรรมเนียมในส่วนนี้เพราะว่าอยู่ห่างจากหมู่บ้าน ก็อยู่ระหว่างอำเภอกับหมู่บ้านมันขั้นตรงกลางค่ะของครูหน่อยค่ะ แต่ว่าถ้าใครมีอยู่แล้วก็คือสามารถใช้ได้ก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ แล้วก็ต่อมาก็คือก็จะเป็น ค่า แปลนนั่นเองค่าเขาเรียกค่า แบบก่อสร้างเราก็ต้องไปหาช่างรับเหมา ช่างรับเหมาจะตกลงกับเราเท่าไหร่นั้นขึ้นอยู่แต่ละมาตรฐานของช่างหรือว่าตามที่เกรดที่เขาใช้ การก่อสร้างให้เรานั่นเองนะคะ ก็ของครูหน่อยก็ขอเรียนตรงๆเลยก็จะ อยู่ที่ 1,200,000 นั่นเอง ก็ถือว่าพอใช้ได้เพราะว่าเราใช้วัสดุที่มีคุณภาพ สำหรับช่างที่เขารับเหมาเขาก็จะสร้างให้เรา จนกว่าเราจะได้เปิดให้บริการขายน้ำมันนั่นเอง อันนี้ก็จะดีอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าการสร้างปั๊มน้ำมันมันก็จะมีแบรนด์แล้วก็ ถ้าใครไม่ชำนาญมันก็จะ ไม่สามารถที่จะวางระบบท่อให้เราได้นั่นเองนะคะเราสร้างเสร็จหรือว่ายังไงเราก็ หมายถึงว่าเสร็จแล้วเพื่อเปิดบริการเราก็ต้องไปขออนุญาตต่อกรมธุรกิจพลังงานเพื่อยื่นให้เรา ออกแบบแล้วก็ ยื่นแบบผ่านนั่นเองแล้วก็จะ ให้เราได้จ่ายภาษีรายปีของกรมพลังงาน แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นขออนุญาตที่เป็น อบต.เทศบาลใช่ไหมคะที่เราต้องจ่ายแต่ว่าส่วนนี้ก็จะอยู่ต่อกับ ก็คือเมื่ออนุญาตเชื่อมทางเสร็จก็ต้องขออนุญาตเทศบาลก่อนนั่นเองนะคะแต่กับขึ้นกับว่าค่าธรรมเนียมการขอเท่าไหร่แต่ละท้องที่เทศบาลอบต.นั้นๆนะคะ แล้วก็ มาอีกก็จะเป็นเสร็จก็ต้องแจ้งต่อเจ้าหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนั้นๆเพื่อออกใบอนุญาตให้เราอีกต่อไป แล้วก็ส่วนสำคัญที่สุดอีก อย่างหนึ่งก็คือ อันดับที่2ของรายจ่ายที่มากนั่นเองก็คือ สำรองทุนไว้ซื้อน้ำมันเพื่อมาขายนั่นเอง นี่ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะ หา ผู้ค้าส่งน้ำมันเท่าไหร่ให้เราเพื่อที่เราจะได้มีกำไร ขายปลีกนั่นเอง อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคแต่ละคนว่าจะต่อรองกับผู้ค้าส่งน้ำมันได้เท่าไหร่ แล้วก็จะส่งให้เราได้ เท่าไหร่ได้ หมายถึงว่าได้กี่ลิตร กี่พันลิตร ราคาส่งเท่าไหร่นี้เราก็ต้องมีความรู้นิดนึงว่าเราจะต่อรองกันยังไง แล้วก็เขาก็จะมี หมายถึงว่าเราก็จะมีหมายถึงว่าลูกค้าร่วมกัน เป็นค้าร่วมกันระหว่างเพื่อนค้าส่ง เราก็รับมาเพื่อขายปลีกต่อนั่นเอง ก็จะเป็นในส่วนที่ครูหน่อยใช้ทุนมา ก็จะคร่าวๆก็ สักประมาณ1.5 ล้าน 1.5 ล้านสมัยก่อนก็ถือว่ามากอยู่แต่ว่าเมื่อก่อนมันก็ขายดี ถือว่าเราคืนทุนได้เร็วนะคะ อันนี้ฝากสำหรับผู้ที่กำลังตัดสินใจที่จะสร้างปั๊มน้ำมัน ถ้าเรามีปั๊มน้ำมันแล้ว เราก็สามารถต่อยอด เกี่ยวกับปั๊มน้ำมันได้ในทางอื่นก็คือขายของชำ ขายอย่างอื่น มีปั๊มคาแคร์บริการกาแฟ อันนี้ก็จะเป็นยอดฮิตในปั๊มที่มีแล้วก็ขายดีนั่นเอง แต่ว่าครูหน่อยไม่ได้ทำในส่วนนี้เพราะว่าบริหารแค่ ครอบครัวก็คือนิดเดียวลูกๆก็เรียนแล้วก็ไปทำงาน ไม่มีใครช่วยก็ครูหน่อยไม่ได้ทำในส่วนนี้ก็คือได้แค่กำไรอย่างเดียวก็คือจากการค้าปลีกน้ำมันก็มีค่า ส่งสำหรับคนที่เขา รับไปขายนิดนึงก็คือมีส่วนลดแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ลงมานั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆสำหรับ ลงทุนปั๊มน้ำมันนะคะ ที่ครูหน่อยทำแต่ว่าช่วงนี้ก็จะขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจหรือว่า ราคาน้ำมันที่ส่งขึ้นบ้างเมื่อทุกคนจะใช้ทุนในตอนนี้นะคะ แล้วก็คลิปหน้าครูหน่อยก็จะนำเสนอเกี่ยวกับการลงทุนเกี่ยวกับซื้อแฟรนไชส์ซื้อลิขสิทธิ์ของปตท.ซื้อลิขสิทธิ์เกี่ยวกับ พีที มาให้ทุกคนนะคะ รอติดตามแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อรับสาระดีๆเกี่ยวกับการปั๊มน้ำมันก็คือรายได้เสริมรายได้หลักของเราต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ